Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ค่ะ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เมื่อวานเป็นวันอะไรเอ่ย ก็เป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ พี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะเต็มล้นไปด้วยความสุขความชื่นชมยินดีกันทุกๆคนใช่ไหมคะ และอาทิตย์นี้ก่อนที่เราจะไปบทเรียนพี่ก็อยากจะมาย้ำเตือนกับน้องๆว่าอาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับอะไรน้องๆยังจำได้ไหมคะ ก็อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับ เรื่องราวของคริสต์มาสก็คือการบังเกิดของพระเยซูใช่ไหมคะค่ะพระเจ้านั้นได้ส่งลูกชายคนเดียวของพระองค์นั่นก็คือพระเยซูเพื่อรับเพื่อมารับความบาปของเราทั้งหลาย และพระองค์นั้นรักเรามาก ไม่ว่าเราจะเป็นเด็กเล็ก หรือว่าผู้ใหญ่พระองค์ก็รักเราเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีฐานะยากจนหรือว่าคนที่มีฐานะร่ำรวยพระเจ้าก็ให้ความเท่าเทียมกันหมดเลย น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไร ก็ให้พี่แอนนี่ที่จะอธิบายเลย
ค่ะน้องๆอาทิตย์นี้นะคะเราก็มีบทเรียนใหม่ให้กับน้องๆได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้กันนะคะเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คืออะไรคือสิ่งสำคัญเกี่ยวกับการนมัสการนะคะ เมื่อน้องๆคิดถึงการนมัสการน้องคิดถึงอะไรคะคิดถึงการร้องเพลงใช่ไหมคะแน่นอนค่ะ มีผู้คนมากมายนะคะที่เขาเข้าใจผิดว่าการนมัสการนั้นมีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือการร้องเพลงใช่ไหมคะแต่พี่อยากจะบอกให้น้องๆรู้ว่าการนมัสการนั้นเราสามารถทำได้ในหลายๆรูปแบบนะคะเช่นการเต้นก็ได้นะคะ ค่ะก็การนมัสการนะคะก็แสดงออกถึงการที่เรารักพระเจ้าว่าเรานั้นรักพระเจ้ามากแค่ไหนแล้วก็ความรู้สึกที่อยู่ในภายในหัวใจของเรานะคะที่เราได้แสดงออกไปสู่ภายนอกนะคะก็เหมือนกับเด็กๆรู้สึกตื่นเต้นเวลาที่เด็กๆจะได้รับรางวัลหรือว่าได้รับของขวัญนะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าการนมัสการหรือการแสดงออกถึงความรักที่เรารักพระเจ้านั้นมีอะไรบ้างเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ค่ะน้องๆต่อไปเราจะมาท่องพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะคัมภีร์ที่เราจะท่องด้วยกันในวันนี้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อที่แปดนะคะ แต่พระเยซูตรัสตอบมันว่าพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์แต่เพียงแต่ผู้เดียวนะคะ ค่ะต่อไปเราขอขอเชิญพบกับคุณครูผู้สอนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการนมัสการ และในบทนี้นะคะเด็กๆจะได้รู้ว่าการนมัสการไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้น เอ๊ะและการนมัสการและสิ่งสำคัญในการนมัสการคืออะไรเอ่ยลองมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ ว้าว ถ้าเด็กๆได้ของขวัญคนละหนึ่งกล่องจากคุณพ่อคุณแม่หรือจากคนที่เรารัก เราต่างรู้ดีว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ หัวใจของเราก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดีและความตื่นเต้น เมื่อข้างในของเราเต็ม เราก็จะแสดงเป็นการกระทำออกมาภายนอก บางคนอาจจะปรบมือดีใจ บางคนอาจจะตะโกนโห่ร้อง หรือบางคนอาจจะร้องไห้ และการกระทำที่เราทำอย่างนี้นะคะ เป็นความรู้สึกจากภายในส่งมาภายนอก ทำให้พ่ออ้อคิดถึงการนมัสการ การนมัสการเป็นความรู้สึกจากภายในที่เรากระทำออกมาสู่ภายนอก เป็นการแสดงออกถึงว่าเรารักพระองค์มากแค่ไหน การที่เรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าเพื่อพระเจ้า ณ ที่นั่นเรายอมจำนน เป็นการตอบสนองพระสิริของพระองค์เพื่อพระองค์เอง ในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูหลายๆวิธีที่พระคัมภีร์ได้สอนเราในการนมัสการมีอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ วิธีการนมัสการ การร้องเพลง จงปฏิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดี จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลง การยกมือขึ้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกผู้ชายยกมืออันบริสุทธิ์ขึ้นอธิษฐานในทุกแห่งหน โดยปราศจากความโกรธหรือการทุ่มเถียงกัน ปรบมือโห่ร้องเต้น ชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงตบมือจงโห่ร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยเสียงยินดี คุกเข่าและก้มลง มาเถิดให้เรานมัสการและกราบลงให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเรา
จากคลิปวิดีโอนะคะน้องๆก็จะได้เห็นวิธีการนมัสการที่หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการตะโกนโห่ร้อง การร้องเพลง การคุกเข่าหรือว่าจะเป็นการยกมือถวายเกียรติสรรเสริญ ในการนมัสการไม่มีวิธีไหนที่ถูกที่ผิด แต่ที่สำคัญก็คือการที่เราได้นมัสการพระองค์ เราได้ใช้ช่วงเวลานมัสการพระเจ้า ได้ใช้เวลาที่จะบอกความรู้สึกของเรา ให้พระองค์ได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไง เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้แสดงความรักของเราต่อพระบิดาบนสวรรค์ และก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะ ครูอ้อขอให้เด็กๆนมัสการพระเจ้าอย่างมีเสรีภาพกับพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดโลดเต้น การโห่ร้อง ยกมือสรรเสริญ หรือจะเป็นการคุกเข่า ขอให้เด็กๆนมัสการหมดทั้งหัวใจของเด็กให้แก่พระเจ้านะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ